ค่ะครูแอนคะพอดีมีคำถามมาจากทางบ้านนะคะก็คือว่ามีเคสเอ่อขอคำปรึกษานะคะก็คือคบกับแฟนเนี่ยมานานแล้ว
อืม
ตลอดเวลาที่คบกันมาก็คือคอย support แฟนมาตลอดเลยตั้งแต่แรกจนตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาอะเหนื่อยมากๆเลยอะค่ะที่ที่จะต้องคอย
อืม
support เนี้ย ก็เลยตอนนี้ก็เลยเกิดความรู้สึกแล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยควรจะทำยังไงต่อไปดีกับความสัมพันธ์นี้อะค่ะ
อืม แค่ฟังคำถามครูก็มีความรู้สึกว่ามันอึดอัดเนาะ แล้วก็มีความอึมครึมในสถานการณ์นี้พอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครูขอแนะนำสองขั้นตอนเบื้องต้นให้เราลองเอาไปทำดูนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องหาคำตอบให้ชัดเจนก่อนว่า เฮ้ย เราแค่เหนื่อย แต่ยังรักกันอยู่ หรือจริงๆแล้วเราหมดรักไปแล้วอ่ะ อันนี้สำคัญมากๆนะ เราต้องหาคำตอบให้เคลียร์ให้ชัดนะ เพราะถ้าเราหาคำตอบไม่ได้เรายังมีความสับสน มีความไม่แน่ใจบอกเลยค่ะ เราไปทางอื่นไม่ได้เลยอ่ะ และที่สำคัญที่สุดคือว่าเราอ่ะจะทำให้คู่ของเรางงด้วยซ้ำว่า เอ้ย ทำไมอยู่ดีๆ เราเกิดแบบเบื่อหน่ายกันขึ้นมา หรือบางทีเราเกิดเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นคุณต้องชัดเจนในตัวเองก่อน
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเรารู้แล้วว่ารู้คำตอบแล้วชัดเจนแล้วเงี้ยแล้วยังไงต่อดีคะอาจารย์
อืม อืม โอเค คำตอบนะ ครูว่ามันไม่เกินสองทางนี้หรอก มันอาจจะมีทางอื่นบ้างนะ แต่โดยปกตินะ ครูว่าอันแรก เหนื่อย มันแค่เหนื่อย แต่ยังรักกันอยู่ ยังอยากไปต่อ อยากมีคนนี้เป็นคู่ชีวิตของเราอยู่ โอ้ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ครูแนะนำแบบนี้ แสดงว่าการสื่อสารระหว่างคู่ของเรามันน้อยเกินไป นั่นหมายความว่าคุณบอกว่าตั้งแต่คบกัน คุณเป็นฝ่าย support คุณดูแลเขามาตลอดเลย เฮ้ย ครูถามก่อน ที่คุณทำให้เขาอะคู่ของคุณรู้หรือเปล่า หรือที่ณปัจจุบันนี้ที่คุณบอกว่าเหนื่อย รู้สึกแบบความสัมพันธ์มัน มันไปต่อแล้วมันเหนื่อยเหลือเกิน คู่ของคุณเขารู้ไหม หรือคุณเหนื่อยอยู่คนเดียว แฟนคุณลันลา เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่ายังรักกันอยู่ ยังอยากจับมือไปด้วยกัน ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือปัญหาที่คนสองคนต้องมาช่วยกันหาทางออกค่ะ แต่ถ้าอีกทางอีกคำตอบหนึ่งคือหมดรักแล้ว ความรักที่เราเคยให้เขาอะมันแปลเปลี่ยนสภาพเป็นอย่างอื่นแล้ว อันนี้เราต้องมาหาสาเหตุก่อนนะ สาเหตุของการหมดรักมันเกิดจากคนสองคนล้วนๆจริงๆที่ทำมันขึ้นมา หรือมันเกิดจากบุคคลที่สาม การรู้สาเหตุมันช่วยอะไร การรู้สาเหตุมันจะช่วยให้เรารับมือกับผลที่มันจะตามมาได้ รวมถึงมันจะช่วยให้เราวางแผนในเรื่องของการสื่อสารได้ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ผลของการสื่อสารผลของการพูดคุย จุดจบของมันจะเป็นยังไง มันก็อยู่ที่คนสองคนนะคะ แต่สิ่งที่ครูมาจะบอกแล้วฝากเอาไว้นะตรงนี้ก็คือ ไม่ว่านะตอนนี้เราจะมีความรู้สึกอะไรอยู่ก็ตาม อย่าหนีปัญหา เพราะการหนีปัญหามันคือการที่เราไม่แฟร์กับตัวเอง และสำคัญที่สุดคือเป็นการที่คุณใจร้ายกับคู่ของคุณโดยที่คุณไม่ตั้งใจ